อาจารย์ไพโรจน์ท่านแปรขบวน บุกท่านอาจารย์นกกระจิบก่อนด้วยเบี้ยฉอหกไปฉอห้าเรียกว่าเบี้ยบ่อพรางครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยจอสี่ขึ้นมาจอห้า อาจารย์ไพโรจน์ส่งเบี้ยชอห้าไปชอสี่ไล่ม้า นี่คือแต้มเบี้ยบ่อพรางนะครับเมื่อม้าถอยเม็ดจะแลกกับสองเบี้ยนะครับ อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปที่จอหนึ่ง อาจารย์ไพโรจน์ใช้เม็ด แลกเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกิน อาจารย์ไพโรจน์ใช้ม้ากินครับ อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยที่คอห้าอาจารย์ไพโรจน์กินตอบ อาจารย์นกกระจิบทิ่มเบี้ยงอสามมางอสี่ อาจารย์ไพโรจน์เลือกถอยม้ามาที่งอเจ็ดครับผูกเบี้ย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบบุกด้วยการกินแลกเบี้ยครับ อาจารย์ไพโรจน์ใช้ม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบทิ่มเบี้ยคอสามขึ้นมาคอสี่ ต้องการจะกินแลกเบี้ยตรงกลางนะครับแล้วนำโคนมาใช้งาน อาจารย์ไพโรจน์นำโคนขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยครับ อาจารย์ไพโรจน์ใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาคอสี่ อาจารย์ไพโรจน์เลือกถอยม้าลงมางอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกโคนที่งอห้า อาจารย์ไพโรจน์ใช้ม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบลำเลียงม้าขึ้นมางอสาม จังหวะนี้อาจารย์ไพโรจน์ใช้ม้าไปรุกที่คอสามอาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปฉอชิงหนึ่ง อาจารย์ไพโรจน์กินแลกเบี้ยที่ยอสามหงาย อาจารย์นกกระจิบกินตอบ อาจารย์ไพโรจน์โยกม้ามาแลกที่จอสี่ อาจารย์นกกระจิบ ไม่แลกด้วยครับนำม้ามาที่ฉอชิงสาม จังหวะนี้อาจารย์ไพโรจน์ถอยม้ามาไล่เรือครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลก อาจารย์ไพโรจน์ใช้โคนกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาไล่ อาจารย์ไพโรจน์ส่งโคนไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือลงไปยอสอง อาจารย์ไพโรจน์นำขุนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาจอสาม อาจารย์ไพโรจน์นำเรือมาที่คอแปด เตรียมออกคลองนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสี่ อาจารย์ไพโรจน์นำโคนบุกขึ้นไปชอชิงสาม จะหมุนถอยลงมาไล่ม้านะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองที่ขอไข่หนึ่ง อาจารย์ไพโรจน์ถอยโคนมาไล่ม้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาบุก เพื่อแลกกับม้าและขู่จะรุกฆาตกินเรือครับ อาจารย์ไพโรจน์ตัดสินใจกินแลกม้า อาจารย์นกกระจิบใช้โคนเข้ามากิน อาจารย์ไพโรจน์ขยับขุนหลบมาที่ชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก อาจารย์ไพโรจน์นำขุนขึ้นชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบนำเรือกดขุน อาจารย์ไพโรจน์ตัดสินใจใช้เรือไปรุกขุน อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นชอช้างสอง อาจารย์ไพโรจน์ใช้เรือรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นยอสาม อาจารย์ไพโรจน์ตัดสินใจกินแลกเรือรุก อาจารย์นกกระจิบถอยไปกิน อาจารย์ไพโรจน์นำเรือออกคลองที่คอแปด จังหวะนี้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าท่านอาจารย์นกกระจิบไม่กล้าใช้เรือกินเบี้ยรุกเพราะว่าเป็นการ ไล่ให้ขุนคู่ต่อสู้ขึ้นไป ถ้าขุนคู่ต่อสู้ขึ้นไปถึงตาชอสี่ขุนของอาจารย์นกกระจิบจะไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะอยู่เต็มเต็มหน้าของโคนของอาจารย์ไพโรจน์นะครับผม ดังนั้นลักษณะแบบนี้สุดยอดเซียนเขาจะไม่กินนะครับผม อาจารย์นกกระจิบมองว่าขุนของตนเองอยู่ไม่ปลอดภัยนะครับจึงเบี่ยงขุนมาที่ชอช้างสอง อาจารย์ไพโรจน์นำเรือไปที่คอสาม เกาะกินเบี้ยริมครับ และถ้าได้จังหวะจะใช้โคนลงไปรุกนะครับ อาจารย์นกกระจิบต้องยอมเสียเบี้ยริมนะครับขยับขุนหลบมาที่ชอชิงสอง อาจารย์ไพโรจน์ตัดสินใจกินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เรือกินเบี้ยรุก อาจารย์ไพโรจน์หลบขุนไปที่ยอห้า อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่จอสอง อาจารย์ไพโรจน์ใช้เรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่งอหนึ่ง จังหวะนี้ความคิดเห็นของครูพงษ์นะครับ เห็นว่าท่านอาจารย์ไพโรจน์ควรทิ้งเบี้ยริมเลยนะครับนำขุนขึ้นไปชอสี่แล้วไป ที่ตาชอชิงสามนะครับ จะได้เปรียบทางหมากนะครับผมเพราะถ้าขุนอยู่ที่ชอชิงสามโคนเตรียมลงไปที่งอสาม ขุนของอาจารย์นกกระจิบจะอยู่ใน แถวล่างซึ่งต้องขยับขุนหลบมานะครับผม โอกาสเสมอจะอยู่ในมือของอาจารย์ไพโรจน์นะครับ แต่ทว่าในเกมท่านอาจารย์ไพโรจน์ท่านเลือกเดินเบี้ยริมนะครับจะไปหงาย อาจารย์นกกระจิบขยับขุนไปที่คอหนึ่ง อาจารย์ไพโรจน์เข็นเบี้ยไปกอสี่ อาจารย์นกกระจิบขยับขุนไปไล่เรือ อาจารย์ไพโรจน์ตัดสินใจถอยเรือมาที่กอสาม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปกดเบี้ยไว้ครับ อาจารย์ไพโรจน์นำโคนไปที่งอสาม อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาไล่เรือ อาจารย์ไพโรจน์ใช้เรือรุก อาจารย์นกกระจิบขยับขุนหลบไปที่กอสอง ซึ่งจะเห็นว่าขุนของอาจารย์นกกระจิบปลอดภัยแล้วนะครับ อาจารย์ไพโรจน์ใช้เรือมาผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาไล่กินเรือครับ อาจารย์ไพโรจน์ขยับขุนหลบมาที่คอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาเกาะกินเบี้ยครับ ซึ่งจังหวะนี้ท่านอาจารย์ไพโรจน์ควรทิ้งเบี้ยริมเลยนะครับผมนำขุนนะครับขึ้นไปผูก เพื่อให้อยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ แต่ทว่าท่านอาจารย์ไพโรจน์เลือกถอยโคนมาผูกครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่งอหก อาจารย์ไพโรจน์นำโคนไปที่ชอชิงสาม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่งอแปด ซึ่งแต้มนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบเตรียมนำเรือมาล็อกขุนนะครับผม ดีที่สุดอาจารย์ไพโรจน์ต้องรีบหลบขุนออกจากตาอันตรายนะครับ แต่เนื่องจากถูกเวลาบีบนะครับทำให้ท่านอาจารย์ไพโรจน์เดินพลาดนะครับ ไปถอยโคนมาที่จอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาล็อกไว้เลยครับผม ทำให้ขุนของอาจารย์ไพโรจน์อยู่ตาอับครับ อาจารย์ไพโรจน์ถอยโคนมาที่งอห้า อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาที่ฉอชิงหก อาจารย์ไพโรจน์ถอยโคนมาที่คอหก ต้องการจะขึ้นไปบุกขุนของอาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่จอห้า อาจารย์ไพโรจน์นำโคนไปที่ขอไข่ห้า และจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมีแต้มเด็ดครับนำโคนขึ้นมาตรงๆ จะถอยไปกินเบี้ย แล้วจะถอยโคนไปรุกจนนะครับผม ซึ่งท่านอาจารย์ไพโรจน์แก้ไม่ได้นะครับถ้านำเรือมาผูก จะถูกโคนนะครับเส้นแลกกับเบี้ย แล้วเมื่อนำเรือไปกินนะครับอาจารย์นกกระจิบจะนำเบี้ยคว่ำมารุกคาดกินเรือซึ่งจะชนะในปลายกระดานนะครับผม ทำให้จังหวะนี้ท่านอาจารย์ไพโรจน์ยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปครับผม